แป๊บนึงนะทุกคน เลขธูปปู่เต็มตัวเลยครับ สวัสดีเพจสำรอง 3,100 คนดูนะคะสวัสดีเพจหลัก 8,700 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพจหลักขอสัก 10,000 คนนะคะเพจสำรองขอสัก 5,000 คนได้ไหมคะ จะถึงไหมไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไม่ถึงก็ให้เหมือนเดิมนะคะไม่ถึงก็ให้เหมือนเดิมลาวพัฒนาวันนี้โคตรปังเลยค่ะ3ตัวตรงๆค่ะ5 6ตัวเน้นเลยค่ะ3ตัวตรงๆค่ะ9556หูกรี๊ดมากเลยอะ สะใจเวอร์วังอลังการ สะใจเวยโด สะใจเวยโด อ่ะ ทำไมคนดูลดอ่ะพอจะให้แนวทางคนดูลดอ่ะ สวัสดีเพจสำรอง 3,000 คนสวัสดีเพจหลัก 8,800 คนดูลูกค้าขาหนึ่งบอกแล้วค่ะ ความปังมงต้องลงที่เรา สวัสดีเพจหลัก 8,900 คนดูนะคะเพจสำรอง 3,100 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะหนึ่งต่อที่รัฐบาลไทยให้นะคะ หนึ่งต่อที่รัฐบาลไทยให้นะคะ รัฐบาลไทย 16พย 64มาสวัสดีเพจหลัก 9,200 คนดูเพจสำรอง 3,300 คนดูลาวเราแตก3ตัวตรงไปแล้วเดี๋ยวเราต่อรัฐบาลไทยให้เลยค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนึ่งกำลังเขียนให้ค่ะ สวัสดีเพจหลัก 9,800 คนดูเพจสำรองนะคะ 3,600 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอ๋ปากกาสีแดงน้องไปไหน เจอแล้วเจอแล้ว ใครรอรัฐบาลไทยเลขธูปปู่รอได้เลย มา พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ทุกคนคะเราต้องต่อรัฐบาลไทยค่ะ ในเมื่อเราแตก3ตัวตรงไปแล้ว เราต้องต่อรัฐบาลไทยค่ะ สวัสดีค่ะเพจหลัก 10,300 คนดูสวัสดีเพจสำรอง 3,900 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยค่ะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเพราะว่าเพจถูกปิดกั้นหนักมากๆเลยนะคะเพจถูกปิดกั้นหนักมากๆเลย รัฐบาลไทยงวดนี้ หนึ่งมีตัวฟันให้1ตัวเหมือนเดิมค่ะ งวดที่แล้ว1ฟัน7ไป งวดที่แล้ว1ฟัน7ไปนะคะหลายคนก็ได้จากวิ่ง7รูด7เนาะใครเป็นสายวิ่งสายลูดนะคะสวัสดีเพจสำรอง 4,000 คนสวัสดีเพจหลัก 10,500 คนนะคะ2เพจรวมกันได้ 14,700 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะหนึ่งจะปล่อยรัฐบาลไทยแล้วค่ะหนึ่งจะปล่อยรัฐบาลไทยเลขธูปปู่แล้วแต่หนึ่งขออนุญาตลงให้สมาชิกในกลุ่มก่อน หนึ่งขออนุญาตนะคะทีมงานกำลังเตรียมลงให้สมาชิกในกลุ่มนะคะทีมงานกำลังเตรียมลงให้สมาชิกในกลุ่มใครอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วเตรียมตัวนะคะ2เพจรวมกัน 15,000 200 คนนะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ๆขาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะยินดีกับคนที่ถูก3ตัวตรงลาวพัฒนาด้วยยินดีกับคนที่ถูก3ตัวตรงลาวพัฒนาด้วยนะคะยินดีกับคนที่ถูก3ตัวตรงลาวพัฒนาด้วยนะคะเดี๋ยวใครถูกลาวพัฒนาอยากทำบุญเดี๋ยวหนึ่งจะโพสต์บัญชีทำบุญให้นะคะสำหรับคนที่อยากร่วมบุญกันนะคะมี เพราะว่าวันนี้พูดถึงเรื่องการทำบุญอยู่เนาะ อ่ะ ใคร อยากเข้ากลุ่ม อยากเฮงอยากปังอยากหมานอยากได้แนวทางก่อนใคร เขาเลย อยากเฮงอยากปังอยากหมาน ย้ำ หนึ่งไม่ได้ปักลิงก์บ้านหวยไม่ปักลิงก์เว็บพนันอยากเข้ากลุ่มบูชาของร้านหนึ่งถึงจะได้เข้า นะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานกำลังเริ่มรันแนวทางลงในกลุ่มให้แล้วนะคะใครที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม VIP เตรียมตัวรอเลยนะคะเพราะว่าพอได้แล้วก็เตรียมจับ เตรียมตัวซื้อ lottery เลยสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะใครได้แล้วซื้อ lottery เลยค่ะเพราะงวดที่แล้วเลขธูปปู่มารางวัลเลขท้าย3ตัวอยู่นะ เลขธูปปู่มารางวัลเลขท้าย3ตัวอยู่นะงวดที่แล้วอ่ะงวดนี้ขอมาเป็น3ตัวท้ายของรางวัลที่1แล้วกันนะคะปู่คะ งวดนี้ขอมาเป็น3ตัวท้ายของรางวัลที่1แล้วกันนะคะล่างแมวขอเป็นบนได้ไหมคะปู่ <laughs> ขอความเมตตากับปู่ อ่ะทุกคนคะใครอยากเข้ากลุ่มนะคะหนึ่งขอเปิดให้บูชาของ10 นาทีนะคะและหนึ่งก็จะให้แนวทางเลยเพราะตอนนี้ทีมงานกำลังรันแนวทางลงให้ในกลุ่มสมาชิก VIP อยู่นะคะ ใครอยากได้ธูป159 บาทจัดส่งฟรีค่ะ1ชุดได้10 ชิ้น1ใช้ธูปอะไรจุดใช้ธูปอันนี้แหละค่ะธูปอันนี้นะคะเป็นธูปที่ผ่านการทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว ทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วแล้วหนึ่งก็นำมาจุดขอแนวทางขอฮานอยขอลาวขอรัฐบาลไทยอยากได้แนวทางอะไรหยิบขึ้นมาแล้วขอได้เลย จุดขอได้เลย ด้านในจะมีตัวเลข3หลักค่ะลูกค้าค่ะ ใครอยากได้ธูป159 บาทจะส่งฟรีค่ะ หนึ่งขออนุญาตให้แคป รัฐบาลไทย หนึ่งขออนุญาตให้แคปรัฐบาลไทยนะคะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วนะคะใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกด4มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกด4มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลข4มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลข4มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลข4มาค่ะหน้าที่หนึ่งคือให้ค่ะ ซื้อได้ไม่ได้ซื้อทันไม่ทันหนึ่งไม่รู้หน้าที่หนึ่งคือให้ ในกลุ่ม VIP ได้ไปแล้วคุณต้องซื้อทันคุณต้องซื้อก่อนค่ะ แต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่ม VIP แล้วคุณบอกว่าคุณยังไม่ได้นี่หนึ่งว่าไม่น่าใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งลงทุกกลุ่มพร้อมกันค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ 16 พฤศจิกายน 2564 ขอให้เป็นงวดที่เฮงที่ปังที่หมานสำหรับทุกคน หนึ่งวนรอบสุดท้ายก่อนทำการปิดไลฟ์สดนะคะอยากเข้ากลุ่มอยากได้แนวทางอยากเฮงอยากปังอยากหมานทำยังไง บูชาของค่ะแล้วลูกค้าจะได้เข้ากลุ่ม บูชาลูกค้าได้เครื่องรางไปลูกค้าไม่ได้เสียเงินเปล่าลูกค้าบูชาธูป159 บาทลูกค้าได้ธูปไปลูกค้าได้แนวทางลูกค้าได้เข้ากลุ่ม159 บาทจัดส่งฟรี1ชุดลูกค้าได้10ชิ้นโอนแค่159 บาท